ก็จะมีแครอทนะคะ แครอท มันฝรั่ง อะไรวะ เขาเรียกอะไรอะ มะรุม ถั่วลันเตาหวานนะคะ ฟักทอง ถั่วฝักยาว ถ้าใครไม่มีตัวไหนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่ครบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปต้ม เราต้มถั่วแล้วนะคะ ให้มันดันดันแค่สองดันนะคะ เพราะว่าถ้าต้มนานกว่านี้มันจะเละ เพราะว่าเราจะต้องเอาผักไปต้มอีกนะคะ ก็ใส่ผักลงไปนะคะ ไปต้มถั่ว ถั่วถั่วลันเตาหวาน ฟักทองค่ะ ถั่วฝักยาว มะรุมค่ะ มันฝรั่งค่ะ แครอทค่ะ แล้วก็ต้มให้ผักเขาเปื่อยนะคะ เม็ดมัสตาร์ดนะคะ ใบหมุยค่ะ หอม ใส่พริกแห้งลงไปสักสามเม็ดนะคะ ผัดให้มะเขือเทศเขานุ่มนะคะ ให้เขาสุก ใส่เกลือ พริกแดง กะลามาซาล่า แล้วเราก็จะเอาถั่วที่เราต้มนะคะ มาใส่ ผักพวกนี้เขานุ่มแล้วนะคะ มันฝรั่ง นุ่มแล้ว ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยชิม ชิมหน่อย อืม ใช้ได้ ใส่น้ำมะขามเปียกอีก เกลือลงไปอีก เพราะว่ามันจืดมาก เกลือชมพูเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยเค็มนะคะ เกลือชมพู จะมีความแบบนวลๆมากกว่าเค็ม น่ากินไหมทุกคน อร่อยนะเมนูเนี้ย โปรตีนจากถั่วดานเน้นๆนะคะ มันชอบกินมากเลย คือมันย่อยง่ายมาก อิ่ม อิ่มมากแล้วก็ย่อย ย่อยง่ายมาก มีพลังมาก
Oh, baby.
เป็นไง ดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะใส่หิงลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่หิงลงไป ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนแล้วนะคะ ทุกคน อย่าลืมไปทำตามด้วยนะ ทำง่าย ง่ายไหม ทำง่ายนะ เรียบร้อยค่ะ